สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลือดบ้านนอกครับ ตอนนี้ก็เป็นชั่วโมงของการพักผ่อนครับ เคี่ยวเอื้องครับ ทุกตัวครับ เคี่ยวเอื้อง จะมีแค่ ถุงทองกับลูกมันครับ แต่มันเคี่ยวเอื้องไปละ สมาชิกใหม่ของเขาก็เกี่ยวเอื้องทั้งคู่ครับ เปลี่ยนสายดังมาแล้วครับ เปลี่ยนสายดัง แกะเบอร์หูออกครับ เพราะว่า มันมีหนองครับ เบอร์หู ถ้าบ่แกะนี่กลัวมันจะอักเสบหนักกว่านี้ครับ บางทีนี่การอักเสบแค่น้อยเดียวนี่ก็เป็นสาเหตุของการตายของงัวของควายได้เหมือนกัน เพราะมันติดเชื้อในกระแสเลือดครับ ปัญหาที่ปะตอนนี้ก็คือ <laughs> เป็นเหาครับ เหาแล้วก็มีเห็บ เดี๋ยววันพุธนี้ต้องจัดยาถ่ายชุดใหญ่ละ <laughs> ไอโวเม็กครับ เอาอยู่ครับ ไอเวอร์เม็ก ไอเวอร์ก็ได้ ไอโวก็ได้ครับ ได้หมดเลย ไอโวเม็กนี่มันแปลงครับ ของนอก ไอโวเม็ก แต่ที่ผมซื้อมานี่เป็นไอเวอร์เม็ก ขวดสองร้อยกว่าบาทครับ ก็ใจได้อยู่ มีร้อยซีซีครับ ฉีดงัวเข้าไปนี่งัวมีอาการเลย อาการที่ว่านี่ก็คือมัน มันแสบครับ ยามันแสบมันห้อน ยาที่มันจะได้ผลมันต้อง แสบห้อนครับ ฉีดเข้าไปปุ๊บนี่มันต้องเอาอาการละ มันจะเอาคอไปถูกับ เสาห้อง สะบัดคอห้องอย่างประมาณนี้ครับ แล้วก็จะฉีดให้ทั้งมูเลยครับ ทั้งหมดเลย ก็จะเน้นที่สองตัวนี้ ต้องฉีดครับ เพื่อกำจัดปรสิตภายนอกแล้วก็ภายใน นั่นก็คือพยาธิ แล้วก็เหาเห็บทั้งหลายที่มันติดมา ถ้าใครบ่ถนัดฉีดก็ เป็นยาลาดหลังก็มีครับ ใช่ ลาดหลังพัวอ่อน อย่างประมาณนั้นนะ ราคาก็บ่ได้แพงครับ ถ้าใช้แค่บ่กี่ตัว แต่ผมนี่จะฉีดครับ เพราะว่ามันจะหันผลเร็ว <coughs> ตอนนี้ก็มีแผล ที่หูดังครับ ที่เขาแต่งๆมาใหม่ ก็ เริ่มมีกลิ่นแล้วครับ กลิ่นเหม็นแล้ว ลองคอยใส่ยาม่วง ใส่ยากันหนอนแมงวันครับ ควายถ้า มันชอบมุดน้ำชอบดำน้ำนี่มันจะหายเร็วนะ มันเหมือนล้างแผลไปในตัว แต่แม่นี่ ยังบ่ดำน้ำนะครับ บ่มุดน้ำจ้ะ แผลก็เลยแห้งจ้าหน่อยหนึ่ง สังเกตดูเขี้ยวแล้วก็อย่างน้อยก็น่าจะ เขี้ยวมัน แปดสี่กับ สอง สาม สี่ ห้าปีขึ้น น่าจะราวๆ เจ็ดแปดปีขึ้นนะครับ ตัวนี้ อายุค่อนข้างนักครับ แต่ว่าที่หันนี่ก็คือ โครงสร้างเนาะ โครงสร้างมันยังได้อยู่ แล้วก็คือลูกตัวแม่ตัวครับ ที่เลือกเข้ามา หลักๆเลย ควายสาวก็มีครับ ควายแม่ม้านก็มี แต่ว่าโครงสร้างมันบ่ได้ครับ อีกอย่างก็คือหน้าเขาครับ หน้าเขาค่อนข้างจะใหญ่ นี่ครับ หน้าเขาใหญ่ เอามาผสมกับ เจื้อสายแม่นูนครับ คาราบาว แล้วก็ก้ำนี่ครับ หน้าเขามันใหญ่ครับ รอดูครับ ปีหน้าครับ น่าจะได้ผสมไอ้กั้ม ปีนี้คิดว่ามันน่าจะ ต้องไปแล้วครับ แม่หนุนนี่ เขาเหมือนจะ เหมือนจะน้อยครับ แต่ก็ใกล้เคียงกัน แต่ว่าอายุน่าจะน้อยกว่า ลูกมันนี่ จะ ทรงดีกว่า ลูกของถุงทองครับ เรื่องแข้งขานี่จะสูงกว่า แต่ว่าแข้งขาจะน้อยกว่า เดี๋ยวรอมัน อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ รอขนรออย่างนี้หล่นก่อน พัดขนก่อน เดี๋ยวคอยดูครับ คอยดูไปว่า มันจะมีพัฒนาการจะได้ เรื่องสีสันผิวหนังนี่มัน มันเคยอยู่ตีที่ลำบากมา อาจจะอยู่ในป่า อยู่ในดอย ที่มันลำบากกว่าคอกผม เดี๋ยวก็มันจะค่อยๆปรับ สภาพร่างกายครับ ฟื้นฟูสภาพร่างกาย ต้องใช้เวลาหน่อยครับ แต่ว่านิสัยนี่ผ่านเลย นิสัยดีครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนสายดัง ทำแผลครับ ทำแผลที่มัน น่าจะโดน ตอนที่ขึ้นรถมาครับ ทำแผลทำหยัง แค่เอาเจือก กล้องสายดังมัดติดเสาไว้ ก็สามารถทำได้คนเดียวครับ ถ้าเป็นอย่างควายบางตัวนี่จะเนี่ยบ่ได้ครับ เดี๋ยวก็พรุ่งนี้น่าจะได้ฉีดยาครับ วันนี้มันฝนตกครับ ฝนตกช่วงเช้า เกี่ยวเอื้องดีครับ ทั้งแม่ทั้งลูกเลย <coughs> ลูกก็ เหมือนจะ หูกำอยู่ครับ หน้าตาก็ใช้ได้อยู่ครับ วันนี้ ขี้ตาเริ่มบ่ค่อยมีละ แต่ก็จะ ฉีดยาอยู่ อาจจะฉีดยาบำรุงให้ตัวครับ ฉีดเป็นพวก คาโตซานครับ เพราะว่าแม่มันผอมเนาะ ตัวแม่มันผอม คาโตซาน ไบโอคาตาลิน อย่างพวกนี้นะครับ ที่ผมมี เป็นยาบำรุง เดี๋ยวรอให้เขาเจือใจก่อนว่าเฮาบ่ได้เอามา <laughs> ทำลายครับ มันก็จะ เชื่องขึ้นแหม สามารถยุบได้เล่นได้ครับ ตอนนี้ก็ ยุบได้ขึ้นมานักแล้วครับ นิสัยดี การันตีเลยนิสัยดีครับตัวนี้ แต่ลูกยังแห่อยู่ครับ ลูกน่าจะ เคล็ดครับ ตอน โดนต้อนโดนไล่ขึ้นรถมาอยู่เจียงไฮ้นี่ ต้องใช้เวลาครับ เรื่องแบบนี้ ควายมันก็มีจิตใจเหมือนกันครับ บางทีมันโดนตีโดนเฆี่ยนเนาะ มันก็หวาดกลัวครับ รอมันปรับสภาพจิตใจก่อน ให้มันได้มีความสุขในการ กิน ในการ เดินครับ อยู่กับบรรยากาศธรรมชาติ ผมไปเลี้ยงนี่ผมจะบ่ บ่ค่อยกำไม้ครับ จะพยายามใช้เสียง สื่อสารกับมัน เวลาไปก็บอกไป เวลาไล่ปิ๊กก็ มา ฮ้องมาฮ้องไปประมาณนี้ครับ เวลาจะเดินออกคอกก็ฮ้อง มันชินครับ